สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงประวัติพี่น้องไฮทานิ พี่น้องไฮทานินั้น พวกเขามีอยู่ด้วยกันสองคน ทั้งสองเกิดปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด หรือ เอส หกสิบสอง ที่ย่อมาจากคำว่าโชวะหกสองนะครับ ซึ่งก็คือยุคที่พวกเขาเกิดขึ้นมา ซึ่งมันตรงกับปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด หรือพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ รัน ไฮทานิเป็นพี่ชาย ส่วนรินโด ไฮทานิ คือน้องชายนะครับ รัน ไฮทานิ มีส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซนติเมตร มีสีผมสีดำ ไว้ยาว ย้อมสีบลอนด์ทองสลับไปมา ถักเปียสองข้าง สีคิ้วบลอนด์ทอง สีตาสีม่วง มีรอยสักรูปปีศาจครึ่งซีก ด้านซ้ายของลำตัว ลามไปถึงด้านหลัง รันนั้นจัดว่าเป็นคนที่มีกลยุทธ์ในการต่อสู้ การต่อสู้ของเขานั้นมีชั้นเชิงอย่างมาก อีกทั้งการโจมตีที่รุนแรง บวกกับอาวุธที่เขาใช้ก็จะเป็นกระบองเหล็ก ซึ่งเราจะได้เห็นตอนศึกตัวมันปะทะเทนจิกุนะครับ ส่วนรินโดไฮทานิเป็นน้องชายของรัน ส่วนสูงไม่ระบุ เขามีส่วนสูงน้อยกว่ารันมาก สวมแว่นตา มีสีผมเป็นสีบลอนด์ทองสลับสีฟ้า สีคิ้วเป็นสีบลอนด์ทอง สีตาเป็นสีม่วง มีรอยสักรูปปีศาจครึ่งซีก ด้านขวาของลำตัว ลามไปถึงด้านหลัง รินโดมีทักษะการต่อสู้ที่ถนัดการต่อสู้ระยะประชิด เขาจะเข้าไปจู่โจมโดยเข้าใกล้ตัวศัตรู และจัดการบิดข้อต่อของคู่ต่อสู้ อีกทั้งยังหักแขนและขาของคู่ต่อสู้ จัดว่าเป็นคอมโบที่ช่วยเสริมกำลังของรันเป็นอย่างดี พี่น้องไฮทานิทั้งสองได้สร้างชื่อเสียงจากการดวลการต่อสู้ตัวต่อตัว ระหว่างหัวหน้าแก๊งกับรองหัวหน้าแก๊งที่มีนามว่าเคียวโกคุ ซึ่งแก๊งเคียวโกคุนั้นปกครองย่านรปปงงิ จากการดวลนั้นทางรันผู้เป็นพี่ได้ดวลกับหัวหน้าแก๊งเคียวโกคุ ส่วนรินโดผู้น้องได้ดวลกับรองหัวหน้าแก๊ง ผลการต่อสู้ก็คือหัวหน้าแก๊งเคียวโกคุโดนรันโจมตีในทีเดียว จากนั้นรันก็เข้าไปช่วยรินโด ทางรินโดเองก็ล็อกแขนและหักข้อต่อของรองหัวหน้าแก๊ง จากนั้นรันก็เข้ามาชกรองหัวหน้าแก๊งที่ใบหน้าแบบไม่ยั้ง จนรองหัวหน้าแก๊งถูกหามส่งโรงพยาบาล แล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา เนื่องจากถูกรันชกจนหัวกะโหลกร้าว และนั่นก็คือตำนานโรปงงิแห่งขี้เถ้า ซึ่งในตอนนั้นพวกเขาทั้งสองก็อายุเพียงแค่ สิบสาม ปีเท่านั้น จากนั้นพวกเขาก็ถูกจับไปศาลพินิจข้อหาฆ่าคนตาย จนได้พบกับอิซานะและคนอื่นๆในนั้น ซึ่งเป็นกลุ่มคนที่สร้างความวุ่นวายต่อในศาลพินิจ เป็นการรวมกลุ่มคนที่เกิดปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด หรือโชวะ หกสิบสอง โดยมีอิซานะเป็นผู้นำที่แข็งแกร่ง มูโต้ ม็อกจิ มานาราเมชิออน และสองพี่น้องไฮทานิ รวมทั้งหมดเป็น หก คน เป็นกลุ่มคนที่เป็นอันตรายที่สุด ซึ่งนามของรุ่นนี้ก็คือ เอส หกสิบสอง หลังจากออกจากสถานพินิจ พวกเขาก็ได้ปกครองย่านโรปุงิทั้งหมด โดยที่พวกเขาไม่ต้องสร้างแก๊ง แค่เอ่ยปากเรียกคนนับร้อยก็พร้อมที่จะมาต่อสู้กันเคียงข้างพวกเขา สองพี่น้องไฮทานินั้นได้มาชมการต่อสู้ระหว่างโตมันปะทะบารุฮาระ ซึ่งการต่อสู้นั้นโตมันเป็นฝ่ายชนะ หลังจากนั้นสองพี่น้องก็ได้มาอยู่แก๊งที่อิสนะได้ตั้งขึ้น ชื่อแก๊งว่าเทนจิกุ และอิสนะได้แต่งตั้งรันให้มีตำแหน่งเป็นถึงหนึ่งในสี่ราชาสวรรค์ จากนั้นพวกเขาก็ได้มาบุกถล่มโตมัน ซึ่งรันเองก็เข้ามาลอบโจมตีมิซึยะโดยใช้ก้อนอิฐฟาดหัวมิซึยะจากด้านหลัง จนมิซึยะต้องเข้าโรงพยาบาล จนมาถึงศึกตัดสินของแก๊งโตมันปะทะเทนจิกุ ซึ่งคู่ต่อสู้ของสองพี่น้องก็คือฮักไคกับเจ้าหนูแองกี้ สองพี่น้องไฮทานิได้โจมตีฮักไคกับแองกี้สลับไปมา จนฮักไคกับแองกี้ทะเลาะกัน แต่สุดท้ายสองคนนั้นก็กลับมารวมพลังกัน แต่ถึงอย่างนั้นก็สู้สองพี่น้องไฮทานิไม่ได้ ทั้งแองกี้และฮักไคก็ถูกโจมตีและถูกหักแขนขาคนละข้าง จากนั้นพวกเขาก็ทำร้ายฮักไคต่อ จนแองกี้ถึงกับร้องไห้ ในขณะที่แองกี้กำลังเดินมา รินโดก็ได้เข้าไปจัดการแองกี้ แต่ก็ถูกแองกี้ในโหมดร้องไห้ ชกไปหนึ่งหมัดเต็มๆ จนรินโดสลบ ส่วนทางรันก็มองตามแองกี้ไม่ทัน รู้ตัวอีกทีก็โดนแองกี้ต่อยจนสลบไปอย่างรวดเร็ว จนจบศึกโตมันปะทะเทนจิกุ ซึ่งโตมันก็เป็นฝ่ายชนะ และศึกนี้ทำให้พวกเขาสูญเสียอิสนะไป รันเองก็เป็นคนมาปิดตาอิสนะ และบอกว่าจะใช้ชีวิตโดยมีอิสนะและคาคุโจเป็นแบบอย่าง หลังจากนั้นสองปี สองพี่น้องไฮทานิก็ได้ไปอยู่แก๊งโรคุฮาระทันได ซึ่งเป็นหนึ่งในสามแก๊งที่ยิ่งใหญ่ในยุคนั้น โดยที่รันเป็นเบอร์สองของแก๊ง ส่วนรินโดเป็นเบอร์สามของแก๊ง และหลังจากนั้น สิบ ปี สองพี่น้องไฮทานิ ทั้งรันและรินโด ก็เป็นหนึ่งในผู้บริหารของแก๊ง ชื่อแก๊งว่าบอนเทน ซึ่งมีไมกี้เป็นหัวหน้าแก๊ง ซึ่งเป็นแก๊งอาชญากรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและอันตรายที่สุดใน Tokyo และก็จบไปสำหรับประวัติของสองพี่น้องไฮทานินะครับ ผิดพลาดตรงไหนหรือตกหล่นตรงไหนขออภัยด้วยนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดถูกใจ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ